สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการเติมเงิน Rabbit LINE Pay ในราคา 100 บาทนะครับ ปกติถ้าเราเติมตามตู้ ATM หรือ แอปธนาคารเงี้ยมันจะเริ่มต้นที่ 300 นะครับ 300 500 นะครับ แต่วันนี้เราจะเติมแค่ 100 บาทนะครับ โดยเติมผ่านตู้บุญเติมนะครับ จะมีวิธีการเติมยังไงไปดูกันเลยครับ กดไปที่เมนู เติม Wallet ซื้อรหัสบัตรนะครับ กดยืนยัน กดเมนูเติม Wallet นะครับ กดเมนู Rabbit LINE Pay นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ หมายเลขที่เราใช้นะครับ ใช้เบอร์ไหนก็กดใส่เบอร์นั้นนะครับ มันจะส่ง SMS มาบอกนะครับว่าเราเติมเงินแล้วนะครับ กดยืนยันนะครับ จากนั้นมันก็จะให้ใส่ตัวเลข reference number 10 หลักนะครับ วิธีการดู ตัวเลข reference number 10 หลักนะครับ มาหน้า wallet นะครับ wallet แล้วก็ กดตรงจำนวนเงินนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปมันก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ ตัวเลข reference number 10 หลักนะครับ ตัวเลขนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ reference number 10 หลักนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ใส่เสร็จแล้วกดยืนยันนะครับ บัตรจะมีราคาเริ่มต้น 100 200 และ 300 บาทนะครับ วันนี้เราจะเติมแค่ 100 บาทนะครับ กด 100 บาทนะครับ มันก็จะขึ้น ข้อมูลของเรานะครับ ข้อมูลบัตรของเรานะครับ เราตรวจสอบแล้วถูกต้องนะครับ ถูกต้องแล้วก็ กดยืนยันนะครับ จากนั้นแล้วก็หยอดเงินเข้าไปนะครับ หยอดเงินให้ครบ 105 บาทนะครับ ค่าบริการ 5 บาทนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็มันก็จะส่ง ข้อความ มาที่เบอร์ของเรานะครับ แล้วก็ไลน์ของเรานะครับ ว่าเราเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ กับผมก็ขอจบรีวิววิธีการเติมเงิน และปิด LINE Pay ในราคา 100 บาท แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
I'm walking.